อืมติดบันไลสายแน่ตู อืมก็ติดเลยอะ ติดเลยวันนี้ เข้าซ้ายนี่จะไหวไหมเนี่ย อืม เกิดอุบัติเหตุแน่เลยครับผม อืมใครเป็นไรวะเนี่ย ชะลอดูโอ้โหชิบหายละ มอไซค์ชนกันนะเป็นไรไหมวะเนี่ย อือหือ ตายละขอขอให้ปลอดภัยนะครับพี่เนี่ย เฮ้ยไม่อยากเห็นภาพนี้เลย มีคนช่วยเหลือกันแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าใครชนใครอะไรยังไง ขอให้ปลอดภัยนะครับยังไงก็ใส่หมวกกันด้วยนะครับผม ศีรษะเราสำคัญมากครับ ยี่สิบเอ็ดแล้วโว้ยสายแน่เลย โอ้ยรถก็โคตรติดจังตรงนี้ ร้อนชิบหายเลย สวัสดีครับเลิกงานละวันนี้ รถชนกันอีกแล้ว เป็นไรไหมเนี่ยโอ้โหเละ ชิปชนยังไงโอ้โหล้อหลุดตาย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  เช้าอุบัติเหตุเย็นอุบัติเหตุโอ้ คนปลอดภัยก็โอเคครับไม่รู้ชนกันยังไงครับมากันซะโอ้โห เสียวแทนเลยครับ จี้ตูดกันอย่างเงี้ยแล้วบางคันก็ขับช้าแล้วมาอยู่เลนขวาอย่างเงี้ย ก็ไม่แปลกครับจะชนกัน เจาะรูเพิ่มครับ รู้สึกท่อจะอั้นมากครับเดี๋ยวเจาะรูอีกสัก สี่ห้ารูไปเลยครับ มันโล่งจะได้เสียงแบบกำลังเพาะอะไรเงี้ย ระวังครับข้างหน้ามีลูกระนาดครับ เดี๋ยวลื่นครับเดี๋ยวลื่นนี่ครับลูกระนาด ปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้ย อือหือ ของคนครับโผล่มาตรงรถอะไรเงี้ย เย้เท่ อาร์ สิบห้าครับโอ้โหตีมีลูกน้อยด้วย ปัตตาใส่แว่นยิงเท่เลยครับผม ระวังลูกร่วงครับโอ้โหเสียวจังเลยลูกยังเล็กอยู่นะครับ โอ้นี่สายขนครับโอ้โหขนกระเป๋าเดินทางขับมอไซค์ครับ สองทุ่มสิบหกแล้วครับเราจะรีบกลับบ้านให้ก่อนสามทุ่มครับเดี๋ยวตะเบนหลับก่อน เดี๋ยวได้ไม่ค่อยได้เจอลูกครับเลิกงานก็ดึก แวะเติมน้ำมันอีกสามทุ่มพอดีมั้งเนี่ย ท่อก็อันนะบิดไม่ไปเลยตอนนี้ โอ้โห ล้อเล็กมีโอสายซิ่งด้วยเว้ย คุณฟิลครับคุณฟิลครับขอเชิญทางนี้ด่วนนะครับผมคุณฟิล พิมพ์นิยมคุณฟิลพิมพ์นิยมครับ ต้องฟิลการันตีไหมครับคลิปนี้ โอ้โหเด็ก เท่จริงๆกับใส่แว่นดำโอ้โหสงสัยโตมาเป็นนักแข่งครับผม หมอบด้วยเว้ยโอ้โหเจ๋งมากครับ นี่ก็ล้อโอ้โหล้อหน้าเล็กล้อหลังใหญ่ครับ สายเทป่ะเนี่ย ไม่ใช่เปิดไฟแดงต้องยกล้อนะอายเลยนะครับผม อ่าแล้วเว้ย ต้องสายซิ่งแน่เลยผู้หญิงคนนี้ แม่ลูกน้องเบสจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ยโตมา สี่คันนี้ซิ่งทุกคันแน่เลยวะ วันนี้เรายอมแพ้ครับรถเราใส่จุกรถเสียงอยู่ อัตราเร่งหายครับ หูอื้อครับบางที นี่โอ้โหจอดสกลางสี่แยกแล้วนะพี่ ถอยมาหน่อยก็ได้นะอ๋อ โอ้โหมันจะนานขนาดนี้เลยเนี่ยไป จะสองทุ่มครึ่งแล้วครับ จะถึงบ้านกี่โมงนี่ สี เจ็บเลยครับสีมาแต่ไกลเลย เดี๋ยวนี้มอไซค์ซิ่งเยอะครับ เตรียมไปแล้วโอ้โหนี่โอ้โหเตรียมใจเย็นครับใจเย็นครับคุณน้อง โอ้มันซิ่งไปกันหมดเลยเว้ย เย้ สายดันโลครับ นี่วันนี้ยอมครับวันนี้ยอม ใส่จุกอยู่ครับรถไม่มีแรงบิดครับ ติดอีกไฟแดงโอ้อะไรจะ น่าจะเขียวรัวๆนะ กำลังซัดมันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเฮ้ยตำรวจออกมาเว้ย ชิปหายละหาเว้ย พี่ ออกมาถือใบสั่งนี่ เตรียมเลี้ยวซ้ายเลยครับ หลบ อ๋อนี่สายผ่าครับสายผ่าครับโอ้โห ใจเย็นครับพี่ครับใจเย็นระวังรถครับผม